กลับมาบ้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะคะแม่อยู่หลังบ้านค่ะ ทำอะไรไม่รู้นี่ อันนี้ขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่ร้านอาร์ตทอยที่บ้านโป่งนะคะนี่ให้ดิฉันมาเยอะมาก นะคะ ให้เด็กๆดิฉันมาแบบ เด็กๆก็คือน้องอาร์ตทอยนะคะนี่น้องมอลลี่ค่ะ ตัวนี้อะไรไม่รู้ตัวนี้อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออกทุกคนช่วยอ่านหน่อยนี่ชื่อน้องอะไร สองกล่องดิฉันก็นึกว่าเขาจะให้ดิฉันแบบกล่องเล็กๆอันนึงอะไรแบบนี้ที่ไหนได้ อันนี้เจ้าลาบูบูนี่ ให้เป็นแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าให้เป็นแบบ คอลเลคชันแบบเป็นกล่องๆเลยอะ เดี๋ยวอันนี้อันหนึ่งขอบคุณมากเลยนะคะ เป็นร้านอาร์ตทอยร้านใหญ่มากสาขาบ้านโป่งราชบุรี ที่เจ้าของร้านเขาเป็น เอฟ ซี ดิฉันนะคะวันนั้นเขาให้แฟนแฟนเขาเอามาให้ นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะแกะ แล้วก็ขออนุญาตไปแบ่งให้คนนู้นคนนี้นะคะถ้าไปเป็นตัวที่มันแบบ เนี่ยไม่รู้ว่าห้อยได้หรือเปล่าน่ารักนะ นี่ มีของหลายแบรนด์นะคะมีของป๊อปมาร์ทแล้วก็ของที่อื่นด้วย สวยนะ สวยนี้ อันนี้พี่หมออ้ำให้มายังไม่ได้แกะเดี๋ยวจะต้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้มีสองตัวแล้ว นี่มีเพื่อนใหม่มาอีกตัวหนึ่งเป็นเจ้าหมีแพนด้านะจ๊ะ น้องหมีแพนด้าของเราเดี๋ยวค่อยแกะนะคะเยอะมาก ขอบคุณมากนะคะนี่ เที่ยวนี้ จากบ้านไปหลายวันเที่ยวนี้ก็ได้มาแบบ ห้ากล่องหกกล่องนะคะ เดี๋ยวไปดูแม่กันดีกว่า ทำอะไรอยู่หลังบ้านชาบา ชาบา อืมพ่อโชว์เซ็กซี่มากค่ะ พ่อถอดเสื้อค่ะ กินเลยนั่นน่ะ อันนั้นแหละแล้วก็อะไรอ่ะอ่าห่อหมกไง
เอาเอาหมกแม่ใส่ตู้ไว้แล้วเอาไปกิน
ห่อหมกกินได้เลย อันนี้อะไรอ่ะทำอะไรกินกันเนี่ย
ข้าวคลุกกะปิ
โอ้ทำปกติละ อืมขอดู
แม่ทำให้ต้องมาเพนอ่ะกินอ่ะของเธอ
นี่ มะม่วงเปรี้ยวนะคะ
มะม่วงเปรี้ยวอะไรมะม่วงหวาน
มะม่วงสุกแล้วมะม่วงอะไรเนี่ย
หมูมัน
มะม่วงมัน
อะไรว่าต้มข้าวโพดล่ะ
กำลังต้มอยู่นี่ไงเธอ
ไปดูนะคะ
ต้มให้เธอสองฝักไง แม่ซื้อ
กลับมาอีกแล้วนะคะชีวิต slow life ชีวิตอยู่บ้านชีวิต slow life ไหนอ่ะ
นี่ไงกำลังต้มเนี่ย
เงินไม่ซื้อสุกมาละอุ้ยน่ากินน่ะ
ก็แม่ไม่รู้ว่าเธอจะกลับตอนไหนไง ก็เลยซื้อแบบอย่างดิบแม่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้มให้ไง
อืมให้สุกก่อนไม่ไม่รีบ
เออเอ้ยมันก็สุกแล้วมันสุกง่าย
นี่ทุกคน อาหารมื้อค่ำของเรากินข้าวโพดแล้วกันนะคะไม่อ้วนค่ะทุกคน ขับถ่ายดีปิดก่อนให้มันสุก
ปิดไว้
อืมนะคะ โอมปอย โอมปอย
ไว้กินอาหาร
ไม่คิดถึงแม่ไหมลูกไม่คิดถึงเลยเหรอ <laughs> พูดไปเที่ยวมาเมื่อกี้กลับมาไม่เจอพูดไปเที่ยวไหนมาเนี่ย ฮะ พูดไปเที่ยวไหนมา พูดไปเที่ยวไหนมาจ๊ะ นั่นแน่อ้อนยายเอาลืมแม่แล้ววะ เอาลืมแม่แล้ว ไม่สนใจแม่เลย อ้อนยายกันหมดเลยยายใจดี อ้อนยาย จริงๆก็หาไปแล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้ กลับมาวิ่งมาเลยตุ๊ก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  นึกว่าไอ้ปุ้ยหายไปไหน ว่าไอ้ปุ้ยไปเที่ยวไหนกลับมาไม่เจอเนี่ยต้องโดนตีแล้วไหมกลับมาไม่อยู่บ้านเนี่ยโป๊ย
อุ้ยไปดูงานมา
ฮะ
บอกเขาสิ
กลับมาไม่อยู่บ้านเนี่ยแม่จะตีนะ อ่ากินทุกอย่างแก้วมังกรก็จะกินนะ
กินกินหมด
เม็ดเยอะนะ กินได้อะแก้วมังกรเนี่ย อืม
อืม
ดูอยู่ช่องเดียวอมรินทร์
อืม
หิวอ่ะลูกอ่ะโอ้ปุ้ยหิว